แต่ว่าขอบคุณมากเหมือนกันที่เขาก็ยังกางร่มแล้วก็ดูเราอะไรเงี้ยทั้งที่จะเปียกฝนกันบ้างครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผม
เออ แน่นอนความรู้สึกของการได้เป็นพรีเซนเตอร์เออเป็นไงบ้างลูก
ครับก็ดีใจครับดีใจที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ CeraVe ครับก็มันสินค้าดีอยู่แล้วครับ ก็อยากบอกต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลย เพราะว่าพี่ๆมาให้กำลังใจด้วยครับในค่ายเลย
เรายกมาทาง
ยกมาทั้ง
เออ
ครับเกือบทั้งครึ่งค่ายเลยครับผมใช่
ง่ายเลย เป็นไงครับผิวพรรณพอได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆ
ส่งซิกเขาส่งซิก
พอได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆไปเป็นไงบ้างผิวพรรณ
ครับก็ผิวพรรณดีขึ้นเลยครับอ่าเพราะว่าผมเป็นคนที่เออผิวแห้งอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดูแลตัวเอง แต่ว่าตัวเนี้ยดีมากเลย เพราะว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยครับ แล้วก็อ่าใช้ง่ายด้วยครับ
เห็นว่าเด็กเล็กๆก็ใช้ได้
ใช่ใช้ได้ตั้งแต่สองเดือนนะครับสองเดือนก็ใช้ได้แล้วครับ
อืม เป็นไงพอให้ยายปุ๋ยใช้หรือยัง
ได้ปุ๋ย <laughs> ใช้แล้วครับ
ยายปุ๋ยว่าไงชอบไหม
ใช่ใช่ ไม่คือแม่แม่ผมใช้อยู่แล้วครับ CeraVe ตัวนี้ใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมก็คือแม่แนะนำมาอีกทีนึงเราก็ใช้ไปด้วยอีกทีนึง
ใช่ใช่ครับ
วันนี้มีผู้โชคดีมีเล่นเกมกับผู้โชคดีบนเวทีด้วย
ใช่วันนี้มา entertain ครับทำหน้าตาแล้วก็เต้นเต้นเต้นสนุกสนุกดีครับ
อืม ชอบไหมกับบรรยากาศแบบนี้
<laughs> ก็ชอบแต่ก็แอบเขินนิดนึง
อ่ะโอ้โหแอบเขินนะจัดเต็มนะ
อ่าต้องทำให้เขามีความสุขไงเออ
อ่า
เออได้จอยไง
พอใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ฝากถึงงานนี้หน่อย
ครับก็ฝาก CeraVe นะครับ ทั้ง สอง ตัวเลยครับ เป็น Body Moisturizing Lotion แล้วก็ครีมเลยครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ เวลาเออคือทาทุกวันเลยครับ ไปไหนก็ทาครับ
อัปเดตกันบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ได้พงได้พักผ่อนหรือยังลูก
อะไรครับ
ได้พักผ่อนบ้างหรือยัง
อ่าได้พักครับได้พักเมื่อวานครับวันผีออกได้หยุดหนึ่งวันอ่าผมก็เลยไปผีออกเลย
แต่ฮาโลวีน
ฮาโลวีน
อ่า
ไปหลอกใครมาคะ
อ่ะ
ไปหลอกใครมา
ออกไปนอน
ไอ้น้อง ฮาโลวีนเขาเอาหลอกผีแต่ว่าโฟร์นอน
ออกไปนอนใช่แต่ว่าก็ไปไปแบบไปกับภูวิน
อืม
ไปกับอ่าพี่ฟอสอะไรเงี้ยแล้วก็ไปไปไปแบบไปปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยฮาโลวีน
ตอนนี้ได้เตรียมพร้อมตัวเองยังไงบ้างเพราะเห็นว่าแต่ละคนเริ่มไปเรียนขี่ม้าเออ
อ๋อเตรียมพร้อมเรื่อง Scarlet Heart เหรอครับ
อืม
ใช่ครับก็เตรียมพร้อมร่างทั้งร่างกายครับแล้วก็จิตใจแล้วก็มีไปฝึกขี่ม้าแล้วก็ฟ้อนเรียนฟ้อนเจอต่อสู้
นี่เป็นไงบ้างขี่ม้า
นี่ คือนักข่าวมีพี่อยู่คนเดียว
โพสต์มองกล้องกลาง
โค้ชมองกล้องกัน
มองกล้องกลาง
<laughs> เออ
กล้องไปกันแล้วเป็นไงครับขี่ม้าได้เจอกับน้องม้าแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เจอกับน้องมาแล้วครับก็รู้สึกว่า น่ารักดีครับน่ารักดีมาน่ารักดี
เรากลัวปะตอนแรกแบบเหมือนแบบอย่างหมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวแต่ของม้าเราแบบกลัวปะ
อะไรครับ
กลัวไหม
ไม่กลัวครับตอนแรกก็เหมือนน่าจะกลัวแต่ว่าไม่กลัวครับเพราะว่าต้องทำก็เลย ต้องสู้ตัวเองหน่อย
แล้วตอนนี้ฝึกฝึกไปกี่ครั้
ฝึกไปสี่ครั้งครับ
เริ่มสนิทกับน้องม้าหรือยัง
เก่งแล้วครับ
เหรอ
เก่งแล้ว
ใครเก่งเขาเก่ง
ผมผมเก่งครับ
อันนี้เราชมเราชมเองหรือว่าคนอื่นชม
คือชมตัวเองครับ
เออ
เฮ้ยคือแต่ว่าผมไม่อยากจะโม้นะก็พูดเหมือนโม้นะคือผมอะในครั้งแรกผมก็ขี่ได้เลยอะ
เฮ้ย
เออเขาต้องแบบเรียนแบบเยอะใช่ไหมก่อนจะขี่ได้คือผมในครั้งแรกผมก็ขี่ได้เลย
เออแล้วกระโดดขึ้นมาหรือยังเคยสอนบอก
คือกระโดดขึ้นได้แต่ครั้งแรกเลยอะ
กูเป็นเด็กอัจฉริยะ
จริงพูดเหมือนโม้นะ
เออ
แต่ก็โม้แหละ เออ
เออ เออได้พูดคุยอะไร
เราต้องคุยกับน้องม้าก่อนหรือเปล่า
อะไรครับ เออที่จริง
ไม่หล่นไม่หล่น
ไม่ไม่มีไม่มีไม่หล่นไม่หล่นไม่ไม่มีไม่มีอะไร
ไม่หล่น
ตกใจ
ไม่เป็นไรลูกเอา
เออครับที่จริงอ่าม้ามันก็เป็นสัตว์ที่รู้นะว่าเราพูดอะไรรู้สึกอะไรอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ เออถนอมมันหน่อยเพราะว่าเราก็ใช้งานมันอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่าเออพอมันมันทำตามคำสั่งเราก็ตบ
อ่าตบตบ
ตบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วบอกว่า good boy ครูบอกให้ good boy good boy อะไรเงี้ยเออ
กลัวไหมจังหวะที่เขาวิ่งเพราะเขาเราต้องควบคุมระยะความเร็วของม้าด้วย
ใช่ครับเขาน่าจะเหนื่อย
เรียน แต่ก็คือผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ครับ
เออมีมีมีต่อสู้ด้วยใช่ไหม
ต่อสู้ด้วยครับ
เป็นไงบ้างใน part ของต่อสู้
ก็สนุกครับเพิ่งไปเรียนมาก็วันฮาโลวีนนี่แหละไปเรียนกับพี่ฟอสพี่เตพี่วินพี่เพิร์ธ พี่ณนนท์ อ่า
เป็นไงบ้างใน part ไหนคะต่อสู้ด้วยใช้อุปกรณ์ไหมลูกหรือว่า
อ่าลำครับล
เออแต่ต้องรำให้ดูสักเอออันนี้เหมือนรำ
spoil หรือเปล่า
ไอ้นี่ละไทยเก๊กละอันนี้
ำเอาจริงๆมันเป็นแบบแนวแบบว่าไทยเก๊กอะไรเงี้ย
เหรอเอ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 
เอาละ เออเออไม่ล้มด้วย
อยากไหมยากไหมเพราะบางคนบอกว่าเออรำยากเพราะว่าต้องทำให้
ลำก็ ก็ยากครับยากมันมีแบบ วิธีของมันอยู่อะ ยากเหมือนกัน
แต่เราก็รำได้เลย
ที่ทำจะทำให้มันออกมาดูดี
อ่า
มันมีชื่อเรียกไหมว่ามันคือลำอะไร
อ่าเป็นลำฟ้อนเจิงครับ
ฟ้อนเลยนะ
ฟ้อนเจิง
ฟ้อนเจอ
ฟ้อนเจิงใช่ ผมก็ไม่รู้หรอกผมเขาให้ทำอะไรผมก็ทำอะพี่คือผมก็ไม่ได้รู้เออ
เราเป็นเด็กตั้งใจเรียน เราเป็นเด็กหน้าห้องหรือว่าหลังห้อง
คือเด็ก มันห้องมันก็ไม่ได้หน้าห้องหลังห้องมันแคบๆไง
ไม่หมายถึงว่าเราตั้งใจเรียน
คือความตั้งใจ
ความตั้งใจเรียนของเราอ่ะเออ
เออ
ตั้งก็ตั้งใจครับตั้งใจตั้งใจ
เออเออเออ
เราเป็นเด็กดีอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ตั้งใจตั้งใจ
ทุกองชายต้องเรียนหมดเลยไหม
ไอ้ครับ
ทุกองชายองค์ชายต้องเรียนหมดเลยปะ
ทุกคนต้องเรียน
ต้องเรียนทุกคนครับ
ลำอะนะ
อ่ะอะไรนะพี่
ลำ
ลำ
ลำเนี่ยลำต้องเรียนทุกคนไหมลำ
เรียนสิเรียนรำ
ทุกคนต้องเรียนทุกคนต้องรำเป็นใช่ไหม
อะไรอะทุกคนต้องเรียนรำ
เออ
ทุกคนต้องไอ้ฟอนต์เนี่ยฟอนต์ทุกคนต้องเรียนทุกคนไหม
อะไรครับ
ลำคืออะไรลำคืออะไรใช่
เอาใหม่เอาใหม่ลูก
เอาใหม่ลูกจูนเอาใหม่เออนะ
นักแสดงทุกคนน่ะต้องเรียนรำหมดเลยไหมคะนอกจากเรียนขี่ม้าแล้วลูก
เออ เรียน คือเรียนฟ้อนไม่ได้เรียนรำครับ
อ่าโอเคอ่ะฉันขอโทษแล้วกันอ่ะเอาใหม่เรียนฟ้อนทุกคน
อ่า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 ใช่ใช่ใช่
ใครใครรำใครใครรำได้ดีที่สุด
อะไรครับ
ใน part เออใครฟ้อนได้สวย
ใครฟ้อนได้สวยสุด
พี่ตูพี่ตู
ที่สุด
พี่ตูอ่า
พี่ตูชอบรำไง
แล้วใคร
เออ
ตู้อย่างเงี้ยทั้งวันอะอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แจ๊แม่เมื่อกี้แจ๊แม่เออ
แอป
แจ๊แม่
เอออยากให้พี่ตู่เต้นเพลงแจ๊ะแม่เหมือนกัน
อ่ะ
เออ
ลองไปชวนเขาเต้นดู แต่ช่วงนี้เราก็ทำงานหนักมากๆเหมือนกันเนาะ
ไม่หนักครับก็รู้สึกว่าก็เรื่อยๆอ่ะสบายดีครับ
เรายังพร้อมรับได้อีกหลายๆคน
อ่าใช่ครับ
หลายๆพรีเซนเตอร์เลยทำงานไปเปย์แม่
ใช่ครับ
เออ
อะไรครับ
หรือว่าทำงานเปย์แม่
ทำงานไปเปย์แม่ปุ๋ย
ใช่ทำอะไรไม่ให้แม่
เมื่อวานยังไงครับเมื่อวานเราเข้าไปดูแม่ปุ๋ยไลฟ์
ม ครับผม
เกิดอาการเปย์แม่เกิดขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้น
อ๋อก็คือวันผีออกไง
อืม
ก็เลยอยากให้แม่ทำหน้าผีให้ดู
อ่า
ก็เลยโอนเงินไปก่อนแม่
เออโอนจริงหรือเปล่า
โอนจริงผมคือผมอะก็ไม่เคยแบบไปไป TikTok ใครเหมือนกันนะคือแม่คือคนแรกที่ผมเปย์เลยแล้วทีนี้ผมก็กดกดไปอ่ะแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันกดยังไงอ่ะ
อ่า อืม
คือผมกดกดแบบปุ๊บแล้วมันเงินมันก็เด้งออกไปเลยอ่ะ
อ๋อ
คือแล้วมาดูอีกทีคือเสียไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
โอ
คือว่าอ้าว้ อ๋อเป็นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็ไม่เป็นไรก็คือแบบเออให้แม่เออ
ให้แม่เนาะให้ของขวัญวันอะไร
ใช่
แต่เราก็ทวงคืนด้วยนะ
แต่ก็จะทวงคืนอยู่
เออ
ไม่ไม่ทวงคืนก็คือให้ไปแล้วให้ไปเลยก็คือ
เออ
ไม่ให้ขออีกแล้ว
ไม่ให้หมด เอางบเดือนนี้หมดละ
หมดแล้วมันเดือนหมดแล้ว
จริงจริงๆเราเราเราให้แม่ในวันสำคัญทุกวันเนี่ย
บ่อยครับบ่อยครับวันเกิดก็ให้ครับ
อืม
อ่าวันเกิดก็ให้
ก็คือให้จนให้แบบไปเรื่อย
ให้ไปเรื่อยๆครับที่จริงก็อืมให้เขาอยากใช้อะไรก็ให้เขาใช้ก็ให้เป็นก้อนๆไปเลยครับ
ๆอืม
เออนี่เป็นไงล่ะ
รวย
นี่
หมายถึง
มาก
ป๋าป๋าป๋า
ก้อน
ป๋าเรียกป๋าได้ไหมคะ
หมายถึงก้อน
เรียกเรียกป๋าโอ๊ตได้ไหมคะ
อะไรครับเออ
เรียกป๋าโอ๊ตได้ไหมคะ
คือไม่ใช่ก็คือถ้ากลับกันถ้าสมมติเป็นแม่เขาหาเงินได้เขาก็จะเอามาให้ผมอะไรเงี้ยหมายถึงว่าตอนเด็กที่เขาเลี้ยงมาอะไรเงี้ยครับคือผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เออผมหาเงินได้ผมก็จะเอาให้แม่ผมอะไรเงี้ยเออมันคือเรื่องปกติที่ต้องทำอยู่แล้วผมรู้สึกว่าอย่างนั้นนะไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยเออเก่งหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้ว
อ่า อย่างปีใหม่ปีนี้มีแผนไปเที่ยวพักผ่อนบ้างยังที่โฟร์
เอ่ออยากไปอยู่ครับแต่ว่าก็
มีงาน
เออมีงานครับก็อยากทำงานมากกว่า รู้สึกว่าได้ทำงานก็เหมือนแบบได้ไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยก็รู้สึกว่าเออเหมือนได้มาเที่ยวอะไรเงี้ยได้มามีความสุขกับ อ่าคนที่เรารักแล้วก็ที่รักเราอะไรเงี้ยครับ
ความฮอตของเรามันทำให้คิวงานเรามันก้าวไปปีหน้ามันไปไกลถึงไหน
ไม่ไม่ไม่คือปีหน้าก็คือติดต่อมาได้เลยครับก็ยัง
ยังพร้อมรับอยู่
ยังเคลียร์ให้ได้เลยครับเออแหวกให้ได้เลยแต่ถามพี่เอิญเนี่ยพี่เอิญบอกว่าได้อยู่
เออ เอาพี่เอิญพี่เอิญไหวไหมคะพี่เอิญ
เออ
ยังไหวอยู่ไหมคะ
ไหวนะเออ
สบาย
เออเห็นว่าเดี๋ยวจะมีบินไปแฟนมีต
สบาย ที่ไทเปครับ
เป็นไงบ้าง
อะไรครับ
ได้ได้ไปซ้อมๆกับ
อ๋อครับผมก็จะเป็นใช่ใช่ก็จะซ้อมกันอยู่ครับ
ความพิเศษที่จะเอาไปมอบให้แฟนๆ
เอออ๋อช่วงอากาศร้อนนิดนึงเสียน้ำเยอะ
มีเตรียมอะไรพิเศษไว้ให้แฟน
เตรียมอะไรเป็นพิเศษเหรอครับก็มีครับมีโชว์พิเศษให้แฟนๆครับผมแล้วก็ มีครับมีครับรอไปลุ้นเอาว่ามีอะไร
เซอร์ไพรส์อย่างเดียวเลยเหรอ
อะไรครับ
เซอร์ไพรส์อย่างเดียวเลย
ครับ ครับ ครับผม
ๆอ่ะที่อยากรู้ว่า ยี่สิบ ปีของเรานะตอนนี้กับความสำเร็จมันมันก้าวกระโดดไปถึงไหนแล้วจากที่เราวางไว้อ่ะอันนี้เป็นหลักการละ
อ่า โอ้ย
การเลยทางการอันนี้ทางการแล้วลูก
เอาจริง
เออ
มองกล้องเลยมองกลางเลย
อ่ะ
กลางแล้วลูกไป
ๆครับผม
คำถามมาอีกรอบใช่ไหมลูกเออ
อะไรครับได้เลย
ยี่สิบ ปีแล้วนึกออกไหมกับความประสบความสำเร็จในวัย ยี่สิบ ของเราเป็นยังไงบ้างโอกาสต่างๆที่ได้รับมา
ครับ ดีใจดีใจมากๆครับที่เออเพิ่งอายุยี่สิบเองแล้วสามารถ
ดี
เออสามารถแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้อะไรเงี้ยสามารถ เออ สามารถหาเงินให้น้องใช้ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆครับแล้วก็ เออก็ยังอยากทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยเอออยากทำต่อไปเรื่อยๆเลยครับอยากเลี้ยงดูครอบครัวอะไรเงี้ยเป็นแบบเป้าหมายในชีวิตของผมเลยครับผม
อันนี้คือการเป้าหมาย
ใช่ก็พรีเซนเตอร์ก็ติดต่อเข้ามาได้อีกนะครับผมก็ยังว่างอยู่นะครับ
ยังมีส่วนอื่นๆที่ยังเข้าได้อยู่
ใช่ครับผม
แล้วอย่างงานงานนะคะงาน
ครับผม
การบันเทิงเราวางไว้ยังไงบ้าง
วงการบันเทิงใช่ไหมครับก็
อยากทำอะไรอีกไหม
คืออยากทำอะไรหมด เออจุด เฮ้ยใจเย็นรู้ว่าอยากกลับบ้านแต่คือคือคือใจเย็นได้ไหมเออ
วงการบันเทิงลูก
เรา
วางไว้ยังไงบ้าง
วงการบันเทิงเหรอครับก็ก็ผมผมไม่ได้วางไว้ว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าโอกาสเข้ามาแล้วมันเหมาะสมอะไรเงี้ยกับผมอะไรเงี้ยผมก็จะทำหมดทุกอย่างเลยครับใช่ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบ
เออ
ไม่ได้แบบว่าไม่อยากทำอันนี้ไม่อยากทำอันนี้คือคือถ้าให้ผมทำอะไรผมทำได้หมดเลยครับก็จะพร้อมแบบพร้อมฝึกฝนพร้อมพัฒนาเพื่อเพื่อสิ่งนั้นเลย
เราให้ไปโรยตัวลงจากเฮลิคอปเตอร์ตอนนี้ได้เลยไหม
ได้ครับ
เออ
แต่เงินต้องหนาหน่อย
อ่า
เออ
เงินถึงเงินถึงการแสดงก็มาเลย
<laughs> พี่จ้างผม
เอาโฟร์ทว่างานแล้วความสำเร็จในวันเนี้ยมันมันถึงโฟร์ทเร็วกว่าที่โฟร์ทเคยตั้งใจ
ครับผมก็คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไรไม่ได้แบบอ่าหรือไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นคือถ้าผมผมเปรียบเทียบกับตัวผมเองในแต่ก่อนนะผมรู้สึกว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยครับรู้สึกดีใจมากๆที่เออได้แบบเออได้ทำงานทุกวันได้ทำอะไรอย่างนี้ทุกวันแล้วก็ยังมีความสุขในทุกวันที่ทำงานเลยครับก็รู้สึกว่ามัน มันดีมากๆเลย
โฟร์ทเคยคิดไหมว่าเราแบบจะประสบความสำเร็จขนาดเนี้ยในวัยเนี้ย
อ่าเคยคิดครับ
เออเออ
เคยคิดก็อยากอยากก็คือผม
หนูวางอายุไว้ไหม
ผมทำอะไรผมก็จะจะวางเป้าหมายว่าเออผมอยากทำอย่างนี้ให้ได้อยากทำนู่นนี่นั่นให้ได้
เป็น feel แบบ ยี่สิบปีต้องได้ประมาณนี้ยี่อายุยี่สิบเอ็ดต้องเก้า
คือไม่ได้ไม่ได้กำหนดหรอกว่าเอออายุเท่านี้ต้องได้อันนี้อะไรเงี้ยแค่แบบว่า อยากอยากทำสิ่งนี้ให้สำเร็จอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันมาเร็วมากความสำเร็จมันมาเร็วมากก็เลยดีใจแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้สุดนะก็คือผมว่ามันสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ได้นู่นนี่นั่นได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากทำต่อไปเรื่อยๆครับ
มันมีอะไรที่ success ตัวเองแล้วบ้างไหม
อะไรครับ
มันมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามี success ขึ้นมาบ้างแล้วในวัยเนี้ย
มีสิคือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยคือปีที่แล้วผมก็พูดกับพี่ใช่ไหมว่าเออพี่เขาถามว่าอยากเล่นทำทำอะไรก็คืออยากเล่นหนังอยากเล่น เอ็ม วี อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออก็ก็ได้ทำได้ลองทำในในสิ่งที่เอออยากทำแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องใหญ่ๆก็เนี่ยนั่นแหละก็มีเต็มไปหมดเลยครับไม่ดี
อ่าโค้ชอยากขอบคุณตัวเองยังไงบ้าง
อะไรครับ
อยากขอบคุณตัวเองยังไงบ้าง
ขอบคุณตัวเองนะครับผมที่อ่าอ่า ขอบคุณตัวเอง
ที่เก่งขนาดนี้
อะไรครับ
ตั้งใจ
ขอบคุณตัวเองนะครับที่อะไรดีอะคิดไม่ออกครับ อ่าขอบคุณตัวเองนะครับ <laughs> ขอบคุณตัวเองที่ ครับผมที่
พยายาม
ที่เออที่พยายามแล้วกันรู้สึกว่าผมก็เป็นคนที่พยายามคนหนึ่งนะก็อยากอยากประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากเลยที่ตัวเองแบบเออพยายามจนจนมาทำอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยเออดีใจมาก
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก็พอ อินเสิร์ตก่อนปะ